ราชวงศ์ญี่ปุ่น เจ้าหญิงคิกูโกะ พระชายาในเจ้าชายโนบูฮิโตะ เจ้าหญิงคิกูโกะ พระชายาในเจ้าชายโนบูฮิโตะ เป็นพระสุณิสาในจักรพรรดิไทโช และเป็นพระปิตุรานีในสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ เจ้าหญิงคิกูโกะ ประสูติเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2454 หรือพระนามเดิม คิกูโกะ โทกูงาวะ เป็นธิดาคนที่สองของโยชิฮิสะ โทกูงาวะ กับมิเอโกะ โทกูงาวะ หรือพระนามเดิม เจ้าหญิงมิเอโกะ แห่งอาริซูงาวะ บิดาเป็นบุตรของโยชิโนบุ โทกูงาวะ โชกุนคนสุดท้ายของญี่ปุ่น ส่วนมารดาเป็นพระธิดาในเจ้าชายทาเกฮิโตะ อาริซูงาวะ โนะมิยะ ทายาทรุ่นที่ 7 ของตำแหน่งเจ้าชายอาริซูงาวะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ราชสกุลที่สืบมาแต่สมัยเอโดะ คิกูโกะสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนกากูชูอิง ซึ่งเป็นโรงเรียนหญิงล้วน จนเมื่อมีอายุได้ 18 ปี คิกูโกะจึงได้หมั้นกับเจ้าชายโนบูฮิโตะ ทากามัตสึโนะมิยะ ซึ่งขณะนั้นอยู่ในลำดับที่ 3 ของการสืบราชบัลลังก์ญี่ปุ่น เธอได้เสกสมรสกับเจ้าชายโนบูฮิโตะ ทากามัตสึโนะมิยะ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2473 ที่จัดขึ้นภายในพระราชวังอิมพีเรียล หลังจากการเสกสมรสเพียงไม่นาน ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จไปประกอบพระกรณียกิจในต่างประเทศ ก่อนจะเสด็จนิวัตกลับมายังประเทศญี่ปุ่นในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2474 และเข้าพำนักในทากานาวะ เขตมินาโตะ กรุงโตเกียว เจ้าชายโนบูฮิโตะและเจ้าหญิงคิกูโกะทรงครองคู่มายาวนาน แต่ไม่มีพระโอรสธิดาด้วยกัน จนกระทั่งพระสวามีสิ้นพระชนม์เสียก่อนเมื่อปี พ.ศ. 2530 ช่วงปลายพระชนชีพ เจ้าหญิงคิกูโกะได้เป็นพระกุลเชษฐ์ที่มีพระชันษาสูงที่สุดของราชวงศ์ญี่ปุ่น หลังจากการสวรรคตของจักรพรรดินีโคจุง พระราชชนนีในสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ ในปี พ.ศ.
2543 เมื่อครั้งการประสูติการของเจ้าหญิงไอโกะ พระธิดาเพียงพระองค์เดียวในมกุฎราชกุมารนารูฮิโตะ และมกุฎราชกุมารีมาซาโกะ พระองค์ถือเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ที่ทรงกล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชบัลลังก์ของฝ่ายในต่อสาธารณชน โดยทรงนิพนธ์บทความนิตยสารฟูจิง ซึ่งเป็นนิตยสารรายเดือน ซึ่งภายในมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับแนวความคิดที่จะให้ฝ่ายในสามารถสืบราชสมบัติได้ เจ้าหญิงคิกูโกะ สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2547 ณ ศูนย์การแพทย์เซนลุกกรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น หลังเสด็จเข้ารับการรักษาพระโรคบ่อยครั้งตามพระชันษา สิริพระชันษา 92 ปี โดยมีการจัดพระราชพิธีเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมในปีเดียวกัน ณ สุสานโทชิมางาโอกะ เขตบุงเกียว กรุงโตเกียว